ผม The End Anime Gaming นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Guns of Boom นะครับ มีให้อัปเดต โอเค เดี๋ยวขอ <laughs> ไม่ได้เตรียมตัว อยู่ดีก็ให้อัปเดตแล้วครับ เวลาแคสทีไรมันชอบมีปัญหาวะ ฮะ พอแม่งไม่ได้แคสแม่งก็ เสือกแม่งไม่ให้อัปเดต ไหนเกมนี้ เอาลั่น เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บนะครับ อัปเดตทีนี้ต้องใช้พื้นที่เยอะเลยทีเดียว ที่แทบไม่มีให้เล่นเกมละ มึงจะแดกที่เยอะไปไหน ได้ยัง สัตว์กูต้องเข้าใหม่ ชีวิตแม่งรันทด จะแคสเกมทีนี้แบบ เดี๋ยวก็มีน้องมาขัด เดี๋ยวโน่นมาขัด เดี๋ยวนี่มาขัด เกมแม่งก็เสือกเล่นไม่ได้ แม่งไม่ได้ดั่งใจเลยชีวิตกู อัปเดต โอเค อันนี้มันเด้งออกเองนะครับ ผมไม่ได้กดเลย มันน่าจะอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ นานไปนะบางที แม่งมาแล้วเสียงรถ ดูดิแม่งจะเล่นได้หรือยังโอ้ยเสียเวลาไปกี่นาทีแล้ววะเนี่ย ช่างมัน เสียเวลา ช่างมัน ชีวิตกูก็งี้แหละ อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ นี่กูบ่นอะไรคนเดียวนะ อย่าไปซีเรียสนะ โอเค เล่นเกมกันดีกว่า นานชิบหาย รอเข้าไป มึงจะได้ยังไงฮะ เออ สักที ไอ้สัตว์ อัปเดตก็ไม่ให้กูเก่งขึ้นหรอกไอ้ห่า เดี๋ยวมึงอยู่กลางเลย สัตว์ เม็กซิโก เดี๋ยวเสียงอาจจะดังเกิน ทำไมมันดูกระตุกวะ สัตว์ อัปเดตกูสัตว์ อัปเดตให้ ชิบหาย ทีนี้ใส่กระตุก อ่ะ อยู่ไหน ไอ้สัตว์ เอ๊ะอ๋อมีปืนนี้ด้วย ได้มาแล้วนี่หว่าลืมไป อ่ะตายแล้ว ไม่ไหว ตายง่ายใช่ไหม เจอยัง อึบซ้าย เวะบน เห็นนะเว้ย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  สัตว์เปลี่ยนกระสุน เปลี่ยนปืนด้วย อ้าวกูกดผิดกูโยนระเบิดแล้วเนี่ยโอ้ มือมันเผลอไปโดน เสร็จมันเสร็จกูมันเสร็จกูมันเสร็จกูปล่อยไก่ สัตว์เบิดเต็มเต็ม มา ไหน อยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมเสร็จกู ขว้างระเบิดไปแล้วเอาสัตว์ติด เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุน ขว้างระเบิดไปแล้ว เออ อู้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  กูเสร็จ อู้อู้อู้กระสุนกระสุน ขว้างระเบิดไปแล้วเอาสัตว์ติดอีกแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ยขว้างเลยขว้างระเบิดไปแล้ว เออไอ้สัตว์ ได้สักตัวดิไม่เคยขว้างระเบิดแม่งได้สักตัวเลย โอ้ยผมนี่กาก ไป ไกลชิบหาย ที่ไหนไอ้สัตว์ นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมมึงออกมาเลยไอ้สัตว์ลงมา ลงมาไอ้สัตว์มึงตายแล้วยัง ตายแล้วเหรอ มันจะตาย ตายเพราะอะไรตายเพราะกูใช่ไหม ไหนไม่เห็นมีชื่อกูขึ้นเลย ไม่มีคนละ โอ้แดกยา แดกยา ไอ้เหี้ยแดกยาให้กู ไหน อุ้ยอุ้ยระเบิดคามือ อ้าวไม่ใช่มีคนโดเนี่ย เอาไป พอไหม ไม่พอ ไม่พอ เอาไป โอ้ย double kill เปล่า ไม่ double kill กูเสริม อ้าว หายไปไหนอะเมื่อกี้เลือดเหลือน้อยหายไปไหนละ เอ้า งงกับเกมเลย แล้ว มาแล้ว อุ๊ยติด โอ้โอ้ ไม่ใช่นะว่ะทำไมแม่งยิงกูทีละดอกละตา แค่เกมไม่เคยบอกแล้วว่าแม่งก็กวนแม่ก็กวน งี้เขาเรียกว่าแค้นแล้ววะ โคตรอารมณ์เสียชีวิต มีไม่ใช่ไหม โอ้ Kill assist. กูได้สกอร์ แต่กูไม่ได้ฆ่าไอ้สัส โอ๊ย กูไม่ได้ฆ่า กูไม่ได้ฆ่าให้กูติดคุกทำไม สัตว์ เออ เออ เอาเลย สัตว์เอ้ย กากชิบหายเลยกูอะ เดี๋ยวเมื่อกี้มีอะไรเดี๋ยวออกก่อนออก แม่ของกูได้เหี้ยมาก ด่านแล้วเนี่ยไม่เคยเล่น อู้แหลก ไม่แหลกขนาดนี้ กูไม่รู้กูปาระเบิดไปก่อน กูไม่รู้กูไปอีกรอบ
Go boom.
โอ้ยเอือ
Kill assist.
มึงมาแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ เอาไอ้สัตว์กูจะเอาปืน AK สัตว์
Go boom.
มึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนใช่ไหม ได้1คิวอ่ะ
Boomtastic.
ไม่ค่าไม่สูค่าทางก็โอ้โหไอ้สัตว์ ระเบิดกูหมดแล้ว หาแค่ปืนธรรมดา มาทางขวา มีคนร้อยมีคนร้อย มีคนร้อย เพื่อนกูโดนลัด
Kill assist.
เสร็จหนึ่ง เสร็จสองหรือเปล่าโดนแอสซิสต์ไอ้สัส อือหือ ต่อหน้าต่อตา จะเอ๋มีใครอยู่หรือเปล่า อุ้ยยังไม่มีบาเรีย บาเรียบาเรียสัตว์ รีบวิ่งไป มึงอยู่ไหน มึงอยู่นี่ปาอัด ลาก่อน บูม อ้าว กูไม่ได้วะ ไหนกูตายหลายรอบ เสร็จกู โอ้เชี่ยตายตาย ตายตายตาย
Revenge.
โอ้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  พี่ครับ พี่ไปไหน พี่ไปไหน พี่ไม่ให้ผมฆ่า เก็บไม่ได้ มาทางไหน
Kill assist.
เดี๋ยว ไอ้สัตว์ลืมดูสกอร์ โอ้ ทำไมแพงจังวะ แพงเหี้ยๆ นะครับขอจบ เกม ขอจบการไลฟ์แค่นี้นะครับ